ใจน้อมสดุดีอนุสาวรีย์นี้เพื่อเตือนใจตน
ตัวเราคือทหารเรือไทยตายแต่ตัวชื่อยังคุ้มทั่วทั้งกรุงก็ไม่ลืมได้ทั้งเศร้าทั้งเวสทั้งนอร์ทั้งอี
ตั้งแต่นี้ต่อไป ทหารเรือไทย สามารถเดินเรือในทะเลน้ำลึกได้เองแล้ว
โยม อยากเห็นคนกลายเป็นจระเข้ไหม
หมอพราหมณ์วักลีวักล
อ้าวหวัดดีหวัดีดี
มึงอ่ะมันไอ้บอลเชียวอีก กูจะฟ้องพระเจ้าอยู่หัวมึงตายแน่
เฮ้ยเสด็จเตี่ยเฮ้ยเสด็จเตี่ยมา งานศพทหารเรือจะกระจอกงอกง่อยแบบนี้ไม่ได้
ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวที่เรากำลังนำเสนออยู่นั้น เป็นที่มาของการทำคุณความดีอันยิ่งใหญ่ให้ประจักษ์แก่ชนรุ่นต่อไป บุคคลผู้ที่มีคุณูปการต่อชาติ และแผ่นดินเกิด อีกทั้งยังเสียสละต่อมนุษยชาตินั้น มิได้ถูกจำกัดและแบ่งชนชั้นว่าจะเป็นใคร หากแต่ว่าบุคคลผู้นั้น จะได้รับการกราบคารวะ และจารึกไว้ในใจ หรือบนแท่นที่หล่อปั้นเป็นรูปอนุสาวรีย์ ปรากฏเป็นความสง่าสืบต่อไป มาร่วมกันสร้างคุณความดีและคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดิน เยี่ยงบรรพชนทั้งหลายกันเถอะครับ แล้วคุณ ก็จะเป็นผู้หนึ่ง ที่เสมือนอนุสาวรีย์ ความดีไม่มีสิ้นสุด
ใจน้อมสดุดีอนุสาวรีย์นี้เพื่อเตือนใจตน